Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักของชาวราศีพฤษภประจำปักหลังมีนาคมเนาะ สถานการณ์ความโสด คนมีคู่ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมเนาะ ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะ มาดูสถานการณ์แรกค่ะ สถานการณ์แรกเป็นสถานการณ์ของคนโสดชาวราศีพฤษภประจำปักหลังมีนาคมว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย แฮงแมน คนโสด แปดถ้วย เจ็ดไม้เท้า ราชินีถือถ้วย ช่วงนี้เบื่อเบื่อหน่อยนะ รู้สึกคุณเองก็เบื่อเบื่อกับความรักเหมือนกันเนาะ ใครหลายๆคนอาจจะไปแอบรักใครหรือเปล่า คนโสดเนาะ มีความรู้สึกว่าพยายามให้เขาสนใจเรา พยายามทำให้เขาทุกอย่างอะเนาะ พร้อมที่จะอยู่กับเขา แม้ว่ามันจะทรมานอะไรอย่างเงี้ย ยอมทนกับความสัมพันธ์ เขาเรียกว่าไงอะ รักเขาข้างเดียว กับความรักที่ไม่ชัดเจนอะเนาะในบางครั้งคุณอาจจะต้องเว้นระยะนิดนึงนะคะ มันเป็นระยะของการอาจจะต้องรอคอยนิดนึงนะ เพราะให้ดูเหมือนกับว่าคุณเองเนี่ยจะพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ สำหรับคนโสดทั้งหลาย คุณอาจจะพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียว พยายามเริ่มต้นเข้าหากับความรักครั้งนี้อยู่คนเดียวเนาะ มันเหมือนเป็นการคิดถึงเขามากเกินไปซะมากกว่านะคะ คิดถึงคนรักเก่า คิดถึงอะไรเก่าๆซะมากกว่า จนกลัว กลัวกับความรักในครั้งนี้เนาะ จะมีคนเข้ามาไหม มันเป็นเหมือนกับว่าเราอะพยายามเข้าหาเขาซะมากกว่านะคะ สำหรับคนที่ยังโสดๆในช่วงนี้ คุณเองรู้สึกว่า เขาเรียกว่าไงดีอะคุณรักเขาข้างเดียวซะมากกว่า พยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาเนาะ ถ้าคนที่เพิ่งโสดมาหมาดๆก็ยังรู้สึกเจ็บกับรักครั้งเก่าอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดทางให้กับใคร ไม่พร้อมที่จะเปิดหัวใจให้กับใคร ก็คิดว่าเออความรักในครั้งนี้มันก็ทำให้คุณเจ็บมามากพอสมควรเนาะ ก็ได้แต่ทำใจยอมรับช่วงนี้อาจจะต้องเว้นระยะห่างกับความรู้สึกเรานิดนึงเนาะ คนโสด รู้สึกคุณเองก็เหมือนจะทำใจยอมรับกับความรู้สึกต่างๆในขณะที่เกิดขึ้นณเวลานี้ มันมีความพยายามค่อนข้างมากนะคะ พยายามตามเขา พยายามเข้าถึงเขา แต่ว่าความรู้สึกเราเองนั่นแหละที่มันรู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อยเองซ้ำเปล่าอะเนาะ อาจจะเว้นระยะห่างความสัมพันธ์นี้หน่อยนึงเนาะ คนโสด ถ้าคนที่เพิ่งอกหักมาก็ยังไม่มีใครเข้ามาในช่วงนี้นะ เออ มองดูแล้วเป็นอะไรที่ยังต้องพักใจไปก่อนนะคะ ชั่วคราวเนาะ อะไรๆมันจะดีขึ้นหลังจากนี้เนาะ มาดูความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างดีกว่าค่ะ คนมีคู่ชาวราศีพฤษภทั้งหลายเป็นยังไงบ้างเอ่ย สองดาบ The Moon คุณรู้สึกวิตกกังวลไปนะ คุณรู้สึกว่าเครียด รู้สึกว่า สับสนกับความรู้สึกเหมือนกันเนาะ กับคู่รักของคุณไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีเนาะ หรือว่าใครหลายๆคนเนี่ย ชาวราศีพฤษภคุณเองอาจจะมีทางเลือก คุณเองอาจจะเจอคนใหม่ๆเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเลือกไม่ถูกอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เนาะ แต่มันไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของมือที่สามสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับความรักของคนมีคู่ชาวราศีพฤษภประจำปักหลังมีนาคมนี้ดูเหมือนจะเป็นในเรื่องของเงินทองซะมากกว่า เรื่องของความมั่นคงซะมากกว่าที่คุณเริ่มคิด ที่คุณเริ่มมองเห็นว่าเออไม่รู้จะเอายังไงดี อยากจะบอกอะไรกับคู่รักของคุณอะไรเงี้ย ก็ไม่กล้าบอกได้แต่เก็บเอาไว้ในใจ ไม่กลัว กลัวว่าบอกไปแล้วเขาจะไม่เข้าใจ กลัวว่าบอกไปแล้วเขาจะไม่ไม่ช่วยเหลือเราอะไรแบบเนี้ย มันเป็นความคิดแบบนี้มากกว่าเนาะ แล้วว่ากลัวบอกไปแล้วแบบเขาจะเป็นเรื่องทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย มากกว่านะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่เนาะ สำหรับคนมีคู่ช่วงปักหลังเนี้ยพยายามอย่าคิดมากอย่าคิดไปเองนะคะ ตัวคู่รักของคุณเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรมากมายเนาะ เขารู้สึกมีความสุขกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าขอบคุณที่คุณได้อยู่ข้างๆเขาในวันนี้นะ มีแต่คุณเองนั่นแหละที่รู้สึกว่า เครียดๆสับสนหน่อยช่วงนี้ ยังรู้สึกว่ายังไงก็ไม่รู้กับหัวใจเนาะ มีอะไรก็ลองบอกเขาไปตรงๆนะคะ ถ้าถ้าคู่รักคู่ไหนที่มีปัญหาในใจอะไรอย่างเงี้ย อยากได้อะไรอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ลองบอกเขาไปตรงๆดูเนาะ เผื่อเราจะได้ช่วยกันได้นะคะ เพราะดูแล้วคู่รักของคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ได้มีปัญหาเรื่องรักมือที่สามหรืออะไรต่างๆเนาะ เขาอาจจะยุ่งๆในเรื่องของการทำงาน เขาทำอะไรเร็วๆหน่อยก็ อย่าไปคิดว่าเขามีคนอื่น อย่าไปคิดว่าเขาพยายามจะทะเลาะ เขาอาจจะเครียดๆเรื่องงานเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีอะไรก็ลองบอกเขาดูเนาะ สำหรับชาวราศีพฤษภประจำปักหลังมีนาคมนี้นะคะ มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่าค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างเอ่ย ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือไม้เท้า สี่ถ้วย หกไม้เท้า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไฮมองดูแล้วเนาะ ในเดือนนี้ คนที่คุณกำลังคุยคุยอยู่เนี่ยจะมีความชัดเจนมากขึ้น เขามีความพยายามที่จะเอ่อเข้ามาสานสัมพันธ์มากขึ้น เข้ามาพูด เข้ามาคุยมากขึ้นเนาะ เข้ามาบอกความรู้สึกมากขึ้นนะคะ อาจจะถึงขั้นเข้ามาขอเป็นแฟน เข้ามาขอเพิ่มความสัมพันธ์ เข้ามาขอเอ่อ คุยกันมากขึ้น เข้ามาขอดูแลเราอะไรอย่างนี้ก็มีเป็นมีโอกาสเป็นไปได้เนาะส่วนตัวคุณเองเนี่ย ถามว่าดีใจไหมลึกๆก็ดีใจแต่ก็กลัวกลัวว่าเอ๊ะที่ผ่านๆมาเนี่ยที่คุณหายไปที่อยู่ๆก็หายไปเงียบหายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณเองที่จะต้องเป็นคนตามเขาคุณเองนี่เป็นคนตามง้อตามเขากลับมาอะไรอย่างเงี้ยพยายามสานสัมพันธ์อยู่คนเดียวกลัวว่าถ้าเขาจะตัดสินใจมาจริงจังกับคุณแล้วเนี่ยคุณจะต้องมารับรู้ความรู้สึกนี้อีกไหมคุณจะต้องมาเจอกับความรู้สึกที่จะต้องเป็นฝ่ายตามอีกไหมคุณก็เริ่มกลัวๆเหมือนกันนะเริ่มกลัวการเปลี่ยนแปลงไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะแต่ถามว่าต้องการที่จะไปต่อความสัมพันธ์ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละต้องการที่จะไปต่อแต่แค่กลัวๆคุณก็แค่อยากจะได้ความชัดเจนจากเขามากกว่าเนาะว่าเออถ้าเกิดมาสานสัมพันธ์กันแล้วเข้ามาคุยกันแล้วอ่ะคุณจะไม่หายไปไหนอีกนะเธอจะไม่หายจากฉันไปอีกนะอะไรแบบนี้มากกว่าคุณเองต้องการความชัดเจนเนาะกลัวซะมากกว่านะคะก็ลองเปิดใจดูเนาะเมื่อก่อนที่เราตามเขามาค่อนข้างนานอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะที่เขากำลังจะมาตามเราบ้างก็ลองเปิดใจให้เขาดูเนาะเขาอาจจะมองเห็นความดีของเรามากขึ้นนะคะชาวราศีพฤษภทั้งหลายเขาอาจจะมองเห็นคุณค่าในความรักของคุณมากขึ้นเขาเริ่มรู้แล้วแหละว่าในสิ่งที่ผ่านมาที่คุณทำอ่ะมันช่าง เสียสละเพื่อเขาซะเหลือเกินอะไรเงี้ยเขาเริ่มคิดได้มากขึ้นแล้วนะ มาดูสรุปค่ะสรุปสรุปคนโสดคนโสดก็ช่วงนี้อาจจะยังไม่มีใครเข้ามาเนาะอาจจะเป็นตัวคุณเองที่พยายามเข้าหาคนคนนั้นนะคะรู้สึกเหนื่อยๆเบื่อๆบ้างแหละแต่ก็โอเคคุณก็ยังมีความพยายามอยู่นะ สำหรับคนที่เพิ่งเลิกกันมาหมาดๆตอนนี้ก็ยังใช้เวลาทำใจอยู่นะคะยังไม่มีใครเข้ามาช่วยกระตุ้นหัวใจคุณในช่วงนี้เนาะอาจจะเป็นตัวคุณเองที่ต้องดูแลหัวใจกันไปก่อนเนาะในระยะนี้นะคะสำหรับคนมีคู่คนมีคู่มีอะไรก็ลองคุยคุยกันดูเนาะอย่าไปคิดมากอย่าไปสับสนหัวใจอย่าไปโลเลอย่าไปเก็บความทุกข์ไว้อยู่ในใจคนเดียวก็ลองบอกคู่รักของคุณอะไรอะไรมันก็เผื่อจะดีขึ้นนะคะเพราะดูแล้วมันไม่ได้มีเรื่องอะไรแย่ๆเนาะลองคุยกันดูมากขึ้นนะคะอย่าไปคิดมาก ไปเองเนาะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีโอกาสนะมีโอกาสที่เขาจะมาขอคุณเป็นแฟนมีโอกาสที่เขาจะมาสานสัมพันธ์แต่คุณเองนั่นแหละเริ่มกลัวและเมื่อก่อนที่ฉันเคยตามกลายเป็นว่าคุณจะมาตามฉันมันก็เริ่มเริ่มสับสนก็ลองเปิดใจดูแล้วกันนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภเนาะสำหรับการติดตามถ้าชอบในการทำนายก็กดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ไฮด้วยแล้วกันนะคะหรือถ้าชอบในการทำนายเนี่ย ต้องการดูดวงส่วนตัวต้องการทำนายส่วนตัวก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะคะไฮจะแปะลิงก์ทิ้งเอาไว้ด้านล่างเนาะ Facebook ไลน์ Instagram ลองติดต่อกันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณชาวราศีพฤษภในการติดตามมากนะคะขอบคุณค่ะ